สวัสดีครับ ผมเติม เพ็ชรน้ำแดงครับ หายหน้าหายตากันไปได้นานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องที่สำคัญและก็พวกเราได้ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ ที่ ท่านได้ ประกาศ สนับสนุนการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือท่านจิรุต วิสารจิตนะครับ เอ่อก็มีอยู่ทั้งหมดห้าฉบับนะครับ วันนี้ผมจะมา ขออัปเดตฉบับที่สำคัญ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะอ่านให้พวกเราฟังนะครับ เล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด งอ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระเบียบกรมการขนส่งทางบก ว่าด้วยการตรวจสภาพรถยนต์รับจ้าง บรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คนเพื่อขยายอายุการใช้งานจาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยที่เป็นการสมควรกำหนดหลักเกณฑ์การตรวจสภาพสำหรับรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสาร ไม่เกิน เจ็ด คนที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร และในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานคร ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้รับการขยายอายุการใช้งาน เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี ตามกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสาร ไม่เกิน เจ็ด คน ฉบับที่ สอง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มีความมั่นคงแข็งแรงและความปลอดภัยในการใช้งาน มีคุณภาพและความเรียบร้อยในการให้บริการรับจ้าง และมีการตรวจสภาพมลพิษทางอากาศและเสียงอย่างสม่ำเสมอ อาศัยอำนาจตามความในข้อ สอง วรรคสอง และข้อ สาม ของกฎกระทรวงฉบับที่ สี่ พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติรถยนต์ พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อธิบดีกรมการขนส่งทางบก จึงออกระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกรมการขนส่งทางบกว่าด้วยการตรวจสภาพรถยนต์รับจ้าง บรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คนเพื่อขยายอายุการใช้งาน จาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี พอศสองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ข้อ สอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ข้อ สาม ให้รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกวงเล็บฝ่ายปฏิบัติการวงเล็บปิดรักษาการตาม ระเบียบนี้ ข้อ สี่ รถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน ที่ได้รับการขยายอายุการใช้งานจาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปี ตามกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน วงเล็บเปิดฉบับที่สอง วงเล็บปิด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อมีอายุการใช้งานครบ เก้า ปีนับแต่วันที่รถยนต์นั้นจดทะเบียนครั้งแรก ต้องผ่านการตรวจสภาพรถตามรายการตรวจที่กำหนดในระเบียบกรมการขนส่งทางบก ว่าด้วยการตรวจสภาพรถ และเกณฑ์การวินิจฉัยผลการตรวจ สภาพรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมและตรวจสภาพเพิ่มเติมตามรายการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งเครื่องปรับอากาศ วงเล็บสองที่เก็บสัมภาระ ข้อ ห้า การตรวจสภาพรถยนต์รับจ้างตามข้อ สี่ ในรายการตรวจสภาพดังต่อไปนี้ ให้ใช้วิธีการตรวจและเกณฑ์การวินิจฉัยผลการตรวจสภาพรถตามที่กำหนดไว้ในภาคประมวล ท้ายระเบียบนี้ วงเล็บหนึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซไฮโดรคาร์บอน วงเล็บสองโครงสร้างและตัวถัง วงเล็บสามประตูและพื้นรถ วงเล็บสี่ที่นั่งผู้ขับรถที่นั่งคนโดยสารและพนักพิงศีรษะ วงเล็บห้าเข็มขัดนิรภัยและจุด ยึดเข็มขัดนิรภัย วงเล็บหกสีรถวงเล็บเจ็ดเครื่องปรับอากาศวงเล็บแปดที่เก็บสัมภาระ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จิรุต วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วครับว่า ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นได้มีประกาศ เรื่องการขยายอายุให้กับรถยนต์รับจ้างที่ จดทะเบียน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาและให้ต่ออายุ คือถ้ายังไม่ครบ สิบสอง ปีก็ให้ครบอายุ สิบสอง ปีนะครับก็เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและก็เป็นการลดต้นทุน ของผู้ประกอบการและก็ ทั้งรายเล็กรายย่อยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราได้เรียกร้องกันมานานและบัดนี้ก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับก็สามารถไปค้นคว้า เอาได้นะครับก็ไปอ้างอิงมาได้นะครับซึ่งของผมเองก็ก็ติดตามผมมาตลอดก็คงจะได้ทราบแล้วว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาผมก็จะเอาประกาศในหน้าเพจของผมนะครับในทาง YouTube นะในช่องของแท็กซี่ลุงเติมเพชรน้ำแดง นะครับซึ่งสาระสำคัญก็เป็นไปตามที่ เราได้ทราบกันมาเบื้องต้นแล้วนะครับซึ่งเป็นทางกายภาพนะครับเช่นว่า เครื่องปรับอากาศที่เก็บสัมภาระนะครับโครงสร้างของตัวโครงสร้างตัวถังประตูพื้น พื้นรถนะที่นั่งนะฮะ พนักพิงอะไรพวกนี้นะครับเข็มขัดนิรภัยสีรถเครื่องปรับอากาศที่เก็บสัมภาระเหล่านี้นะครับถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นกายภาพที่เราจะต้องดู ใน มาตรฐานนะครับ พอสมควรนะครับคือให้มีความปลอดภัยดูสะอาดสะอ้านนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับเรื่องการกำหนดของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และไฮโดรคาร์บอนเนี่ยครับ ซึ่ง ก็เป็นไปตามมาตรฐานของกรมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่เราก็ได้กำหนดว่าค่าของคาร์บอนไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า และก็ค่าไฮโดรคาร์บอนไม่เกินร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็เราก็ต้อง ไป ดูไปเช็คนะครับไปตรวจสภาพซึ่ง มาตรฐานที่เขาเอามาใช้นี่เป็นมาตรฐานของรถใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรารถเก้าปีแล้วอย่างไรเสียก็ ก็ต้องไปแก้ไขนะครับนะฮะไปต้องไปเสียไปแก้ไขดูว่ามันคุ้มทุนกันไหมกับรถที่เราจะต่ออายุกันได้นี่นะครับบางคนก็อาจจะได้ปีหนึ่ง บางคนก็อาจจะได้สามปีอะไรพวกนี้ก็ก็ลองไปดูลองไปพิจารณากันดู นะครับแต่นี่ก็คือทางเลือกหนึ่งนะครับที่พวกเราก็จะเป็นทางออก ในการประกอบอาชีพนะฮะถ้าหากว่ามันเป็นต้นทุนที่มากจนเกินไป นะครับเราก็เห็นว่ามันไม่คุ้มทุนนะครับก็ไปออกรถใหม่กันแต่ออกรถใหม่แล้วก็มันก็จะมาโดนเรื่อง อัตราค่าโดยสารที่ยังที่ยังไม่ถูกต้องที่ยังไม่เป็นธรรมอยู่ซึ่งจะต้องแก้ไขต่อไปนะครับก็ส่วนในภาคผนวชนั้นก็อย่างที่ผมบอกก็คงจะไปดูกันนะครับ ไปดูกันก็ ไปทำในสิ่งที่ นะ ที่เขากำหนดมานะครับตามหลักเกณฑ์ของเขานะครับ ซึ่งครั้งแรกไม่ผ่านครั้งนี้อาจจะมีครั้งสองครั้งสามอะไรก็ไปดูกันว่าควรจะทำอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง การปล่อย ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก็ไฮโดรคาร์บอนนะฮะ ก็ตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ว่า เมื่อประกาศในราชกิจจาก็จะมา นะครับ ประกาศไว้ในช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลค้นคว้าของพวกเรา ต่อไปนะครับ ก็ ความจริงก็มีหลายทางนะครับอย่างที่ผมบอกว่าพยายามติดตามผมแล้วก็ ดูหลายๆเรื่องนะครับเพื่อเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับและติดตามทางด้านสมาคมทางด้านสหกรณ์ที่เขาทำเพื่อประโยชน์ของอาชีพนะครับว่า ได้ทำอะไรให้กับอาชีพไว้บ้างเราก็ต้องไปรวมกันไปปรึกษาหารือกันนะครับอย่าอยู่คนเดียวเลยนะฮะ ก็ไปต้องไปช่วยกันไปแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับมีแนวทางการแก้ไข แน่นอนนะครับผมก็ ขอฝากไว้นะครับซึ่งประกาศนี้อย่างที่บอกก็ขอจะให้เน้นย้ำอีกครั้งว่าประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตอนพิเศษ เจ็ดสิบเอ็ด งอ นะครับก็ไปดูกัน นะครับ ก็บางคนเขามาคุยกับผมคำสองคำนะเขาก็ได้รับประโยชน์เขาก็บางคนก็ยังไม่เข้าใจอีกเยอะนะครับก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรนะครับสอบถามกันได้ เราก็ยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้คำปรึกษานะครับ คำผมก็ติดตามผมทางเพจทาง เฟซบุ๊ก ก็มีบ้างนะครับทาง YouTube นี่ ชัดเจนแน่นอนนะครับช่องผมก็คือช่อง แท็กซี่มิเตอร์ลุงเติมเพชรน้ำแดงนะครับจะให้ความรู้ทางด้านกฎหมายและก็การปฏิบัติจริงในอาชีพนี้ นะครับเพื่อ ให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบอาชีพอย่างจริงๆจริงจังนะครับก็จะพยายามบอกนะครับพยายามบอกและตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของ ระบาดของโรคก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีนะครับพยายามดูแลตัวเองให้ดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็พวกเราก็ ช่วยกันเข้ามาดูครับมาดูแล้วก็ ช่วยกันกดติดตามนะครับ อะไรที่ยังไม่เข้าใจก็ซักถามนะครับ ที่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่าโทรติดต่อทาง ไลน์ นะครับของผมก็มี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด แปด หก สอง เก้า เก้า หก แปด หก นะครับหก แปด หก ก็สามารถติดตามผมทาง ไลน์ ก็ได้นะครับไปทางนั้นแต่ YouTube นี่ก็จะมีหลายเรื่องนะครับจะเป็น กฎหมายเสียงและการอธิบายเกี่ยวเรื่องการประกอบอาชีพโดยเฉพาะในเชิงของข้อกฎหมายก่อนนะครับ แต่ต่อไป ก็จะลงลึกไปหลายๆสิ่งนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่ของการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ